สวัสดีครับ วันนี้พบกับผม kokohida นะครับ วันนี้จะมาพูดข้อมูลตัวละครปู่ยามาโมโตะเกริวไซนะครับ อันนี้ชื่อเต็มนะ ส่วน stat ตั้งต้นที่ให้มามีเลือด หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบหก หน่วย แล้วก็พลังโจมตี สองร้อยหนึ่ง ป้องกัน เจ็ดสิบเจ็ด option ที่ให้มามีอัตราคีแล้วก็อัตราทะลวงความแกร่งเอฟเฟกต์นะครับ อัตราคีห้าเปอร์เซ็นต์อัตราทะลวง สองเปอร์เซ็นต์แล้วก็ความแกร่งเอฟเฟกต์ สองเปอร์เซ็นต์ อุปกรณ์มีเสื้อเป็นพลังโจมตี สมุดเป็นพลังโจมตี ส่วนตาเป็นเลือดนะครับ ให้โจมตีมาสองนะเลือดหนึ่ง มังกรฟ้า มาถึงเปิด ulti ได้แล้วนะครับ ปู่ถ้าอัพไปประมาณสักสี่ดาวนะครับ หรือไม่ก็น้อยกว่านั้นนะ เพราะปู่อัพเต็ม fury ให้มาเยอะมากนะครับมังกรฟ้าปู่ ส่วนโซทองนะครับ ก็คือตัวละครทั้งหมดของเราจะได้อัพ Hit Effect ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ของทั้งหมดเลยนะ แล้วก็ใน arena ปู่จะได้รับเลือด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ที่ไม่ได้อัพเลยเลยนะ ศูนย์จุดห้า กับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่คือนี่คือไม่ได้อัพนะครับ ส่วนพรสวรรค์ ในหน้ากับเคมาจิจะได้รับความแกร่ง คีกับความแกร่งบล็อกนะครับ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ตัวละครทุกตัวเลยนะครับ ใน arena กับเคมาจินะครับ สองอัน ส่วนความสัมพันธ์ มียูคิทาเกะ ซุนซุย แล้วก็ปู่นะครับ อันนี้ให้มาเป็นพลังโจมตี ส่วน อันที่สองเป็น รองหัวหน้าปู่แล้วก็ปู่นะ ให้มาเป็นพลังโจมตีนะครับ อันที่สามนี่ปลดยากหน่อยนะครับ ให้มาเป็นน่าจะวันเดอร์ไวนะ แล้วก็ไอเซนร่างแรกเลย แล้วก็ปู่นะครับ เป็นเลือด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ให้พลังโจมตีมาสองแล้วก็เลือดหนึ่งนะครับ อันนี้ทำ damage ได้นะครับ เป็นสายทักษะนะครับปู่ มาดูที่ ดาวนะครับ มาถึงเปิดปุ๊บ เราจะได้สองดาวนะครับ ตีจะให้มาเป็นตี combo กับ Fury เอ ที เค นะ ตี combo ปู่คือโจคาคุเอ็นโงนะครับ ตีรายเดี่ยวด้วย damage หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของพลังโจมตี มี stun มาโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ stun เป้าหมายที่โจมตีใส่นะ อันนี้คือผลที่ส่ง และก็ประโยชน์นะครับ มาดูที่ Fury เอ ที เค นะ Fury เอ ที เค คือโจมตีลายเป็นหมู่นะครับ ทั้งทีมนะ ด้วย damage หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีเผาไหม้นะครับ เผาไหม้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของเลือดศัตรูนะครับ แล้วก็อัตราลด fury ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลด สามร้อย หน่วยนะครับ โอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ stun เป้าหมายครับ stun โอกาส stun ทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ประโยชน์นะครับ ต่อศัตรูนี่หมดเลยนะครับ ประโยชน์ให้มาสี่นะครับ ผมให้สี่นะ ประโยชน์เยอะมากเลยนะครับ ulti ปู่ ส่วนสามสี่ดาวนะครับ เติบโตเป็นเลือดนะปู่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Fury เอ ที เค คือครบเพลิงนะครับ อันนี้มีเป็น buff นะครับ ผู้โจมตี ผู้โจมตีปู่ คนที่มาโจมตีปู่โอกาส สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้เวลหนึ่งนะ จะได้รับเผาไหม้กลับคืนไปนะครับ แล้วก็ Hit Effect ห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้มอบให้สายทักษะที่อยู่ในทีมนะครับ ต้องเอาลงเล่นนะนะ สำหรับ passive ห้าเปอร์เซ็นต์ ของบวกให้สายทักษะนะครับ ส่วนห้า ห้าถึงหกดาวนี่ จะให้อัตรา damage เจ็ดเปอร์เซ็นต์ มาอัตราลด damage เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ห้าดาวให้อัตรา damage เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หกดาวให้อัตราลด damage เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้พื้นฐานของทุกตัวนะ ปกอาวุธปู่ ปู่อาวุธปู่นะครับ ดูว่าหลังปลุกก่อนแล้วก็ ก่อนปลุกหลังปลุกต่างกันยังไงนะครับ อันนี้วิถีทำลายที่เก้าสิบหกอิโชคาโซนะครับ ปู่จะพูดตอน ulti นะ การโจมตีทั้งหมด โจมตีทั้งหมดนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก่อนก่อนปลุกนะ ส่วนหลังปลุกก็คือจะให้ได้ damage มา สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จาก หนึ่งร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กลายเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เผาไหม้นี่เหมือนเดิมนะครับ ส่วนอัตราการลด fury นี่เพิ่มมา สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กลายเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วน fury ที่ลดนี่ ไม่ไม่ได้เพิ่มนะครับ อัตรา stun สิบเปอร์เซ็นต์ กับเพิ่มมาเป็น สิบห้า ก็เพิ่มมา ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนที่ที่เหลือเหมือนเดิมนะครับ ความน่าปลุกผมให้สองนะครับ ความคิดเห็นส่วนตัวนะอันนี้ ส่วนโซ ตำแหน่งตำแหน่งผมให้เล่นได้หมดเลยนะครับ ปู่ทั้งแถวหน้า แถวหลังแล้วก็แถว sup นะครับ ผมให้ได้หมดเลยนะ แถว sup คือแถวสามตัวหลังที่ไม่ได้เอาลงมาในสนามแต่ว่ามา ulti ได้นะครับ โซสำหรับตัว sup ที่ผมแนะนำมีโซขนนกกับโซ น่าจะเป็นเศษเสี้ยวนะอันนี้ เอามา buff damage ตัวที่โดน ulti ทีหลังนะครับ แล้วก็อันนี้เพิ่ม การติดสถานะ อินุเอามาฮิวเลือดให้ทีมได้นะ ส่วนอันนี้ลด fury อันนี้เอามาตีเจาะก่อนนะครับสำหรับตี combo นะ ของโอมาเอโคมามุระ ส่วนซาโดะนี่เอามา stun นะครับ ส่วนถ้าปู่ทำเป็น damage จะเอามายืนแถวหลังก็ได้นะครับ เอามายืนได้หมดเลยนะ ผมไม่ได้ fix นะ จะมีโซทำร้ายโซคิแล้วก็โซเจาะเกราะนะครับ แต่ผมจะไม่แนะนำเป็นโซทำร้ายมากที่สุดนะ สำหรับสายทักษะ ส่วนโซตัวละครจะมีไอเซน มี โอมาเอดะ แล้วก็อุลริว ส่วนอิจิโกะกับ ซัน ซันเงสึนี่ มันได้ สถานะให้ตัวอื่นนะ แต่ว่าออฟหลักนี่ให้ได้ได้ตัวเองนะครับ stack หลัก ส่วนถ้าจะทำเป็นแท้งโซแมวเลยครับ แล้วก็โซบล็อก แล้วก็อันนี้โซ อัตราลด damage แล้วก็โซบล็อกนะครับ จะให้มาสองอันนะ เหมือนเอานี่มาเฉลี่ยกันให้กลายเป็นโซนี้ออกมานะ โซตัวละครก็จะมีโอรุรุสร้างโล่ อุคิทาเกะฮิวเลือดให้ตัวเอง กินตะ เพิ่มบล็อกให้ตัวเองนะครับ ส่วนในกันจูเอามาตายนะ ให้ตัวหลังได้ damage นะครับ ให้แนะนำให้ยืนแถวหน้านะ ผมสำหรับโซแท้งนะ พวกแท้งที่จะเล่น ตัวที่ละครที่ combo กันได้นะครับ ที่ผมว่าเล่นด้วยกันได้ก็มีซันเงสึหนุ่ม อิจิโกะขาว เนลม้า แล้วก็ สตาร์คนะครับ อันนี้สำหรับสาย damage นะ ตัวเลือดไหลผมจะยกมาสองตัวก่อนนะครับ แต่ตัวอื่นก็เอามาใช้ได้นะ ตัว support มีเฮลินมารุโทชิโร่ ชินจิ แล้วก็ลูเคีย แล้วก็รานิคูร่าง เอส เอส อาร์ นะครับ ผมจะเอามาเป็นสถานะหมดเลยนะ support ส่วนแท้งมีดาบฟันวิญญาณซุนซุย ซาเอลพอลโล มายุริ บารากัน แล้วก็อุนเคียวล่าร่างแรกนะครับ แล้วก็ไอเซนร่างเต่านะครับ ส่วนทีมที่ผมว่าเล่นที่ผมคิดมานะ ก็มีทีมสถานะนะครับ ให้อิจิโกะขาวเล่นกับซันนิสึหนุ่มเล่นนะครับ ส่วนพวกนี้แจกสถานะนะครับ แช่แข็งรานิคุใบใบกับกลหนได้นะครับ มายุริอัมพาตครับ ส่วนสามตัวนี้แช่แข็งครับ แล้วก็มีทีมรถฟูรี่ มีชินจิ มีไอเซนเต่า แล้วก็มีดาบฟันวิญญาณซุนซุยนะครับ รถฟูรี่นะครับ ปู่รถฟูรี่ได้เหมือนกันนะครับ เอามา combo พวกนี้ได้นะ แล้วก็นี่ทีม DoT มีเนลครับ แจกเลือดไหล สตาร์คในนี้ผมไม่ fix นะครับสำหรับตัวเลือดไหลนะ ตัวอื่นก็มาใส่ได้นะ แต่ผมยกตัวอย่างมาสองตัวไม่งั้นมันจะเยอะเกินไป แล้วก็มีปรากัน มีมายุริ มีซาเอล แล้วก็มีอุลล่างหนึ่งครับ อันนี้ขาดไม่ได้เลยนะ อุลล่างหนึ่ง เดี๋ยวมา sup ก็ได้นะ เอามา เอามาลงแถว sup นะครับ เนี่ยเอามาลงแถว sup ต่อไปเลยนะครับ ความน่าเปิดครับ ผมจะให้ทุกตัวสองดาวแบบเปิดมาให้หมดเลยนะครับ ให้ผมแนะนำนะ ส่วนความน่าเล่นเนี่ย ผมให้สูงนะครับสำหรับปู่ เพราะว่าปู่สองดาวก็เก่งแล้วนะครับ ส่วนความน่าเปิดนี่ผมแนะนำสองดาวนะครับ สองดาวมันก็เก่งแล้วนะปู่ มาดูแบบสรุปเลยนะครับ ข้อดีข้อเสียของปู่นะ มีข้อดีมีสถานะนะครับ พวกสตัน แล้วก็เผาไหม้นะ ทำได้หลายอย่าง สตันลด fury เผาไหม้ อันนี้ก็อยู่ในนั้นครับ buff damage ให้เพื่อนได้ด้วย สี่ดาว ทำเป็น damage ได้ เอามาเล่นแถวหน้าได้ ทำได้หลายอย่างครับ สองดาวเล่นได้ครับ ใช่ครับ สองดาวเก่งเลยครับ ปู่ เข้ากับหลายทีมได้ เข้ากับหลายทีมได้เนี่ยครับ มีรถ fury มี DoT มีทีมสถานะ ปู่เป็นตัวที่ไปได้ทุกทีมเลยนะครับ เป็นตัวแบบเหมือนตัวสามัญเลยนะ เอามาแบกทีมได้ด้วยตอนแรก เก่งโดยไม่ต้องปลุกอาวุธ ใช่ครับ ปู่ไม่ต้องปลุกอาวุธเลย ส่วนข้อเสียไม่สุดทักทางครับ มันดูจะแบบว่ามีประโยชน์หลายทางเกินไปเลยแบบว่ามันดันสักทางไม่ได้นะครับ เติบโตก็เป็นเลือดด้วยนะปู่ damage เป้าหมายเดี่ยวเบาครับ ใช่ ulti ulti เบานะครับ ulti เป้าหมายเดี่ยวเบามาก แต่ว่า ulti หมู่นี่จะแรงนะครับ แล้วก็แจกสถานะได้ด้วย ส่วนมาดูที่ปกอาวุธ late game ต้นเกมกับท้ายเกมนะครับ อันนี้มีคนขอให้ทำมาเลยนะครับ ผมเลยทำมานะครับ มีช่วงแรกนะครับ ช่วงแรกผมจะสรุปจาก ตรงนี้ผมจะสรุปจากค่าดาวแล้วก็ปลุกอาวุธนะครับ ช่วงแรกผมจะให้มาที่ห้านะครับ ว่า ต่อให้เป็นสองดาวผมก็ให้ประมาณแบบสามนะ เพราะว่าปู่ตอนแรกเกมมันสามารถแบกทีมได้นะครับ พวกเอามาผ่านดงผ่านด่านนะครับ เอามาเล่น arena สามารถเอามาแบกทีมแบบว่าจากไม่มีอะไรจนมามีได้เลยนะครับ damage ปู่ใช้ได้เลยนะสองดาว ส่วนท้ายเกมผมให้แค่สองนะครับ เพราะว่าท้ายเกมผมไม่ค่อยเห็นใครเล่นเลยนะ มีน้อยมากเลยนะที่จะเล่น ส่วนมากถ้าจะเล่นจริงก็เอามาไว้แถว support นะครับ แจกสถานะให้มากกว่านะ เพราะว่า late game damage ปู่เบามากเลยครับ late game ส่วนแท้งก็รับไม่ไหวแล้วนะ ต้องมีตัวอื่นมาแบบว่าฮิวลงฮิวเลือดให้ แล้วก็ผมขอจบการนำเสนอข้อมูลปู่ยามาโมโตะเกริวไซไว้แค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีข้อคิดเห็นอะไรติชมกันได้นะครับ คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ แล้วก็อยากให้ผมทำคลิปอะไรต่อไปก็คอมเมนต์มาได้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ